สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องแจ้งเตือนแก๊สรั่วอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับโดยใช้เสียงบีบครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ATmega 328P นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ MQ5 นะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวเซนเซอร์วัดค่าแก๊สนั่นเองนะครับโดยแก๊สที่สามารถวัดได้ก็จะเป็นพวกควันไฟที่เกิดจากการเผาไหม้หรือแม้กระทั่งแก๊ส LPG ก็ได้ครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะทำการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นควันที่เกิดจากการเผาไหม้หรือว่าแก๊ส LPG รั่วไหลได้นั่นเองครับ โดยนะครับตัวเซนเซอร์จะทำการนะครับอ่านค่าแก๊สที่ปนอยู่ในอากาศ และส่งสัญญาณให้กับตัว Arduino Uno ผ่านทางขา Analog A0 ครับเพื่อแปลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่แก๊สรั่วนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องของเรายังสามารถจะทำการแสดงผลนะครับการทำงานตัวเครื่องผ่านหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 แบบ I2C ได้ด้วยครับ โดยเราสามารถที่จะทำการปรับค่าความไวการแจ้งเตือนของตัวเครื่องเนี่ยนะครับผ่านสวิตช์กดติดปล่อยดับที่อยู่ทางด้านหน้าเครื่องนั่นเองครับ โดยนะครับถ้าเกิดว่าแก๊สที่เราอ่านได้นะครับที่ปนเปื้อนออกมาจากในอากาศ สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้จากการกดสวิตช์ตัวนี้ก็จะสั่งให้ตัว Arduino Uno นั้นทำการส่งสัญญาณ logic ไปยังตัวนะครับ buzzer เพื่อทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนออกมาเป็นเสียงบีบนั่นเองครับ โดยตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานดัดแปลง ติดตั้งในสถานที่ที่ต้องการแจ้งเตือนแก๊สรั่วได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในครัวนะครับที่ใช้แก๊ส LPG หรือในรถที่ใช้แก๊ส NGV หรือ LPG ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดมีแก๊สรั่วขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วตัวแก๊สนั้นสัมผัสกับนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการแจ้งเตือนเพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นนะครับทำการแก้ไขก่อนที่จะเกิดอัคคีภัย หรือเกิดการระเบิดที่เกิดจากแก๊สได้นั่นเอง ฉะนั้นตัวเครื่องตัวนี้จึงสามารถที่จะทำการเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินก่อนที่จะเกิดการระเบิดหรือเพลิงไหม้ที่เกิดจากแก๊สรั่วได้นั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับ เพียงแค่เราใช้ในส่วนของตัวสาย USB แบบ Type B ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าสู่ตัวด้านข้างของตัวเครื่องของเรานั่นเองครับ ซึ่งก็จะใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ไม่ว่าจะเป็นนะครับจาก power bank ก็ได้ในกรณีที่เราต้องการใช้ในสถานที่ที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าเข้าถึงหรือนะครับเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน USB ก็ได้นะครับ โดยใช้แรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ กระแสไม่ต่ำกว่า 1,000 มิลลิแอมป์หรือ 1 แอมป์นั่นเอง หรือเราจะใช้อะแดปเตอร์ระหว่าง 9 ถึง 12 โวลต์ก็ได้นะครับ โดยการเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านเครื่องนะครับของเรานั่นเองครับ ซึ่งแจ็คอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับ ห้ามสลับกันเด็ดขาดสามารถใช้ได้ระหว่าง 9 ถึง 12 โวลต์ครับ โดยมีกระแสไม่ต่ำกว่า 1 แอมป์นั่นเองเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเครื่องให้ดีที่สุดครับ และสำหรับการทดสอบครับทางเราก็จะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวเครื่องของเราครับรอสักครู่ครับจอ LCD ของเราก็จะทำการบูตระบบขึ้นมาและขึ้นค่าปริมาณแก๊สที่อ่านได้ อย่างเช่นตอนนี้เซตแก๊สนะครับผม default ไว้นะครับเมื่อเปิดเครื่องอยู่ที่ประมาณ 60% ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มตรงนี้นะครับปริมาณแก๊สก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจนถึง 100% แล้วก็วนกลับมาที่ 0% ใหม่นั่นเองครับส่วน leak แก๊สที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณแก๊สที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะสามารถทำการตรวจจับได้ แต่เนื่องจากว่าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะอาศัยความร้อนนะครับในการวัดฉะนั้นอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งครับนะฮะเพื่อให้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำการไล่ความชื้นออกตัวหัวเซ็นเซอร์ให้หมดก่อน ฉะนั้นปริมาณแก๊สก็จะค่อยๆลดลงเมื่อตัวเซ็นเซอร์นั้นอุ่นขึ้นนั่นเองครับและสำหรับการทดสอบการใช้งานนะฮะหลังจากที่เราทำการเซตแก๊สตามที่เราพอใจแล้วนะฮะลอง นะครับนำไฟแช็กที่ภายในเนี่ยบรรจุแก๊สบิวเทนนะซึ่งจะเป็นของเหลวอยู่ข้างในนะครับเราทำการกดให้แก๊สนั้นวิ่งไปที่ตัวเซ็นเซอร์โดยที่ไม่จำเป็นต้องจุดไฟก็ได้นะครับเราลองดูครับ ตอนนี้เห็นไหมครับแก๊สที่วัดได้ก็พุ่งไปถึงประมาณ 80-90% ซึ่งมันมากกว่า 64% ที่เราเซตไว้อยู่แล้วฉะนั้นตัวเครื่องเราจึงสั่งให้ตัว buzzer นั้นทำการส่งเสียงออกมาเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้ แก๊สนะครับที่ปนอยู่เปื้อนอยู่ในอากาศเกินกว่าค่าที่เราเซตไว้ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยเพลิงไหม้หรือแม้กระทั่งเกิดการระเบิดได้นั่นเองครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นก็สามารถทำการแก้ไขโดยการผ่านการแจ้งเตือนของตัวเครื่องได้นั่นเองครับครับผมนี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องแจ้งเตือนแก๊สและควันรั่วอัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แสดงผลผ่านทางหน้าจอ LCD โดยใช้เสียงบีบผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ